สวัสดีค่ะวยานทักทายจากประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ วันนี้แมวสีก็จะมารีวิวในการซื้อของแล้วก็จ่ายเงินเองนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาของมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเขียน
Veuillez scanner votre
อ่ะเขาบอกให้สแกนนะคะ
Si vous n'avez pas de carte fidélité Match, veuillez déposer l'article sur le plateau.
ใครชอบสแกนก็ ปึ๊บ สามยูโรค่ะ
Sélectionnez votre moyen de paiement et appuyez
นี่นะคะ
Si vous avez une carte à puce, veuillez l'insérer dans le lecteur de puce.
อันนี้หนึ่งยูโรสี่ห้า
Sinon, glissez votre carte dans le lecteur de carte.
ใครแบบอยากเป็นแคชเชียร์แต่เด็ก
Déposez l'article sur le plateau.
มาอยู่ มาอยู่ลักเซมเบิร์กนี่ก็
Retirez vos achats et prenez votre ticket.
โอ้ยแม่คุณ
Déposez l'article sur le plateau.
อ๋ออ่ากว่าจะปิด <laughs> เดี๋ยวนะ
À très bientôt.
เดี๋ยวนะ อ่า นะคะ ดูโลโก้นะคะ
Veuillez retirer attendre l'hôtesse de
แล้วมา ซื้อของเนี่ยต้องเอาถุงมาเองนะ อืม ใครชอบเป็นเด็กแคชเชียร์แต่เด็กนี่มาเถอะ เขาไว้วางใจคนของเขามากเลยนะ จะซื้อของอะไรเขาก็จะมีมุมแบบ เออ จ่ายเองได้อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าคุณไม่อยากทำจ่ายเอง คุณก็ไปที่เคาน์เตอร์ตรงนู้นก็ได้นะ ตรงนู้นเอาชี้ไปตรงเออ โอเคมา มานี่มานี่ โอเคนี่ทั้งหมด ทั้งหมด ยี่สิบเก้ายูโรสี่เจ็ดนะคะ ของเท่านี้ เออ เอาต่อไปเดี๋ยวเราจะเขียนว่าเป เปยี่มัทโน
Avez-vous des bons?
เขาถามว่ามีการ์ดกาโดมีส่วนลดอะไรไหม เราไม่มีนะคะ no นะคะ
Veuillez sélectionner votre moyen de paiement
Express คือ เงินสดนะคะ
et appuyer sur l'écran à l'endroit indiqué.
แมว สีจะจ่าย เงินสดนะ อืม โอเค
Insérez les pièces avant d'insérer les billets.
จ่าย เงินสด นี่ นี่ค่ะ เงินดูดไป ดู เอา ไม่คือ ลงไป เอา ทำไม อ๋อ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูก่อนนะคะ มันอาจจะ แบงค์มันอาจจะพับ อ๋อ มันไม่ มันไม่ให้อ่ะค่ะ <laughs> มันไม่ให้ เอาแบงค์ห้าสิบเอา เออ มันรับค่ะแสดงว่านี่แบงค์ปลอมเหรอคะ
Veuillez récupérer votre monnaie auprès de l'hôtesse de caisse.
<laughs> อ่ะเงินทอนค่ะ นี่เงินทอนนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบจุดห้าสาม โอเค ฮะ The cashier คืออะไร อุ้ย เขาบอกว่า a let little water money โอเค อ่ะ โอเค บินมาแล้ว ยังไม่ได้อ่ะ เอาเงินทอน มาดาม
Oui, j'arrive. Euh, c'est quoi là? Alors, monnaie. Putain, c'est quoi ce bordel? Attends. Euh...
โอเคอ่ะปกติเงินมันจะทอนมาตรงนี้แสดงว่าเงินมันไม่มีพอ เดี๋ยวเราต้องเอาถุงมานะถุงมาใส่
Match vous remercie de votre visite. À très bientôt.
อันนี้เป็นน้ำขิงนะคะ
Attends, je donne la monnaie à la dame.
Monnaie monnaie แปลว่าเงินทอน
J'arrive. Combien? Juste un? J'arrive, hein.
รอสักครู่ โอเค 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 อ่ะ เดี๋ยวมาดูรีวิวการออก ออกจาก
Non,
จ่ายเงินเสร็จไม่พอนะคะ มีความรุงรังนิดนึง เพราะว่า ซื้อของก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าเราต้องมีความรวดเร็ว นี่ค่ะ บินอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา อ่ะ ออกแล้ว นี่คือรีวิวการซื้อของแบบรุงรังของแมวสีนะคะ ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเก้า ยูโรค่ะ โอเคค่ะ ใครมาแล้วซัมเบิร์ดยังไงก็อย่าลืมพกถุงกระดาษนะคะ แล้วก็เงินสดด้วย ลองมาจ่ายเองดูจะสนุกขนาดไหนคะ บายค่ะ